สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบิ๊กจอร์สนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์สไม่ได้มานำบอลหรือนำบาคาร่านะครับ วันนี้บิ๊กจอร์สจะมาแนะนำกลุ่ม VIP ของบิ๊กจอร์สนะครับ กลุ่ม VIP ของบิ๊กจอร์สนะครับ มีทั้งการนำบอลสด บอล VIP บาคาร่า หวยเกมต่างๆ ที่อยู่ในเว็บนะครับ มีทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ นี่จะเป็นลักษณะจะเป็นบอลสดนะครับของกลุ่มเซียนที่อยู่ในกลุ่ม VIP ของ Big Joss นะครับ เห็นไหมครับ มีทุกอย่างครับนำบอลสดนำบอล VIP ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นำกันสดๆเลยครับ นี่ครับ แดกไปแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่จากเซียนพี่เป็ดนะครับ นี่ย้ำย้ำหลังไปนะครับสามหมื่นแล้วก็มีครับเจนิดนำบอลสดนี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับหนึ่งหนึ่งแดกครับ ย้ำหลังเห็นไหมครับ กลุ่ม VIP ของ Big John นะครับ มีการให้บอลสดคู่ต่อคู่เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับ เข้ากลุ่ม VIP ของ Big John นะครับ แอดไลน์หา Big John เลยครับ นี่ไลน์ Big John ก็นี่เลยครับ J O double S underscore แปดสิบแปดนะครับไลน์ส่วนตัวของ Big John แอดไลน์มาเลยนะครับ เข้ากลุ่มฟรีนะครับ นี่ครับ กลุ่มบอลของ Big John นะครับ เข้ากลุ่มฟรีนะครับ มีทุกอย่างครับในกลุ่มนี้เข้ากลุ่มฟรีนะครับ แอดไลน์มาได้เลยครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับวันนี้ Big Joss ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Big Joss ด้วยนะครับ สวัสดีครับ